สวัสดีครับผมวันนี้จะพามารู้จักนะครับวัดสวยอีกหนึ่งที่ถือว่าเป็นของดีของอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะอีกหนึ่งแห่งเลยนะครับที่นี่เราเรียกว่าวัดถ้ำแสงธรรมนะครับสามารถที่จะปักหมุดตามนี้ได้เลยนะวัดถ้ำแสงธรรมความโดดเด่นของที่นี่นะครับก็จะเป็นการสร้างวัดที่สร้างบนภูเขานะครับแต่ว่าจะเป็นภูเขาที่ไม่ได้สูงมากนะครับสามารถที่จะเดินไต่บันไดขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็จะเดินขึ้นไปสักพักหนึ่งนะไม่ไกลนะครับสามารถที่จะมองเห็นนะครับไม่ถึงกับว่าแบบเหนื่อยมากนะสามารถเดินที่จะเดินได้สบายวัดนี้ก็ไฮไลท์จุดเด่นนะครับด้านบนสุดก็จะมีรอยพระพุทธบาท มีสกายวอล์กให้เป็นที่ชมวิวให้เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับซึ่งตอนเนี้ยก็ยังมีการก่อสร้างกันอยู่เรื่อยๆนะก็ถือว่ายังไม่ได้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ก็มีการสร้างกันอยู่เรื่อยๆหลังจากที่เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับจุดแรกเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ในถ้ำนะครับในถ้ำเนี่ยจะเป็นเหมือนลักษณะของห้องโถงเลยนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับก็จะมีจุดให้ไหว้พระให้กราบพระเนาะก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยนะครับคอยมารับนะครับกรณีที่มีญาติโยมมาทำบุญมาทำสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกนะครับว่าด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นห้องโถงเป็นถ้ำเลยนะนะครับเข้ามาด้านในเนี่ยนะครับเหมือน มีความเย็นสบายนะครับเนี่ยเป็นถ้ำแบบนี้เลยโล่งๆโปร่งๆแบบนี้ นะข้างล่างก็จะทำพื้นเป็นหินอ่อนขัดมัน นะครับแบบนี้เลยแล้วก็มีพื้นที่ที่จะให้ ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับกราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆตามที่แล้วแต่คนเคารพนับถือเนาะแล้วก็จะมีจุดที่เป็น ตู้เครื่องรางของขลังนะครับเครื่องของสิริมงคลต่างๆสำหรับคนที่ชอบนะครับก็อาจจะเก็บสะสมไว้บูชาอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ความศรัทธา เนี่ยครับประมาณนี้เนาะก็ เผื่อใครยังไม่มานะครับใครยังไม่เคยมาแล้วผ่านไปผ่านมาอยากจะลองมาเที่ยวดูนะครับที่นี่วัดถ้ำแสงธรรมอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น อันนี้จุดนี้เราขึ้นมาเป็นโซนที่สองแล้วโซนที่สองเนี่ยจะยังไม่มีอะไรนะเป็น การก่อสร้างอยู่นะครับจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นเหมือนศาลาที่มีหลายชั้นแต่ว่าทำยื่นออกมาจากภูเขานะครับตรงนี้จะเป็นที่ยื่นออกมาจากภูเขานะครับจะอยู่ในช่วงของการก่อสร้างอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะทีนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับขึ้นไปชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็นตรงเจดีย์แล้วก็จะเป็นตรงรอยพระพุทธบาทรวมถึงด้านบนสุดนะครับไฮไลท์เลยก็คือจะเป็นสกายวอล์กนะครับด้านบนต้องบอกเลยว่าลมเย็นแล้วก็วิวทิวทัศน์เนี่ยสวยมากนะครับเหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆเลย หลังจากที่เราเดินขึ้นบันไดผ่านทีละชั้นทีละชั้นขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ค่อนข้างสูงและเพราะว่าจะอยู่บน บนด้านบนและที่จะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะมองเห็น นะครับจุดชมวิวได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆด้านล่างได้ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นไร่อ้อย นะครับเป็นสวนยางพาราบ้างนะครับเป็นพื้นที่ว่างเปล่าบ้างนะครับก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับที่เรามองเห็นแล้วก็มองไปไกลๆก็จะเป็นภูเขานะครับซึ่งตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยสามารถที่จะมองไปเห็น ภูกระดึงได้เลยนะแต่ว่าอาจจะมองออกไปไกลหน่อยนะครับขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็ทำการถ่ายรูปนะครับชมวิวแล้วก็นั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะมีจุดที่ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนี่ครับก็จะต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นเจดีย์
ทุกคนจะได้ไม่ไปยูทูบครับ
เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับก็ เดินขึ้นมาอีกนิดเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าเส้นทางนะไม่ว่าจะเป็นบันไดหรือจะเป็น ทางเดินต่างๆเนี่ยสะดวกสบายครับไม่ต้องปีนนะไม่ได้ชันมากนะครับผู้สูงอายุที่พอจะมีแรงเดินได้หน่อยก็สามารถเดินขึ้นมาได้ นะครับเผื่ออยากมาเนาะแต่ละจุดนะครับพอเดินขึ้นมาสักพักหนึ่งก็จะมีจุดให้นั่งพักให้นั่งคอยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เดินไม่ไหวก็นั่งคอยลูกคอยหลานได้ นะครับเดินขึ้นไปบนสุดก็จะเป็นวิวทิวทัศน์เช่นกันแล้วก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับสามารถมากราบไหว้บูชาได้นะครับสำหรับคนที่
เอาหันกล้องไปบ๊ายบายในกล้องนะ
มีจิตใจใส่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับมาทำบุญก็ได้มาเที่ยวก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าการทำวัดกับการทำบุญเนี่ยมันก็เป็นไปในแนวทางเดียวกันได้ถูกไหมเรามาทำบุญ
เลย
เรามาเที่ยววัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นั่นแหละก็จะเป็นเราเรียกว่าสกายวอล์กนะครับเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบ นะครับกว้างมากๆเลยนะครับประมาณนี้เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีของอำเภอสีชมพูนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาเที่ยวนะครับวัดถ้ำแสงธรรมอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับที่นี่ผมมาบ่อยครับเพราะว่าห่างจากบ้านผมแค่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรเองนะครับมี เพื่อนมีอะไรมาผมก็พามาเที่ยว นะครับใกล้ๆบ้านผมเองนะครับแต่ว่าเส้นทางเข้ามาก็อาจจะแบบมีป่าอ้อยมีทางชุมชนดีบ้างไม่ดีบ้างก็ นะครับปักหมุดตามแมปมาได้เลยนะครับวัดถ้ำแสงธรรมอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ